สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเล่นกิจกรรม ไว้ที่หาสัตว์หางนะครับผม ที่ไว้หาสัตว์หางอ่ะ นี่นะครับกิจกรรมนี้ วิธีการเล่นไม่ยากนะครับ เราต้องติดกระดานนะครับ คะแนนกระดานห้าร้อยแต้ม วิธีทำเดี๋ยว เดี๋ยวพาทำครับ นี่อันนี้ก็ของตาม ตามอันดับนะครับ ของตามอันดับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับทำ quest พวกนี้นะครับ ทำ quest เสร็จ แล้วเดี๋ยวไปซื้อกงจักรในร้านค้าเพิ่มแต้มนะครับผม นี่ผมยังทำ quest ไม่หมดเลยนะ ถ้าผมทำ quest หมด ผมก็จะได้แต้มเยอะกว่านี้อีก แต่ผมขี้เกียจ ผมแล้วแค่นี้พอละ นี่นะครับ นี่กงจักรที่ต้องซื้อนะครับผม กิจกรรมนี้ผมหมดไปทั้งหมดสามสิบ สามสิบสี่เค นะครับประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ใครอยากเล่นก็แนะนำให้มีสัก สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าอยากจะเล่นกิจกรรมนี้ สายฟรีนะครับ ผมไม่ได้เติมนะ แต่แค่ดองทองเยอะเฉย ไม่ได้เติมนานละ เลิกเติมมานานแล้วล่ะ นี่แหละครับ นี่ดูอีกทีหนึ่ง เสียดายผมโดนปาดไป ตกอันดับสองเลย <laughs> พอห้าโมงใช่ไหมครับ เรารับจดหมายเสร็จ เราก็ไปได้เลย ไปเปิดสถาน นี่ลิง ผมขาดสองตัวเนี่ย ขาดลิงกับเต่า นี่ก็เหลือแค่เต่าแล้ว เห็นหลายคนอยากรู้ว่าใช้ทองเท่าไหร่นะครับ สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นหกพัน สามหมื่นเจ็ดพัน ครับ ประมาณเนี้ย เก็บมาเลย แต่รอบนี้ผมหมดไปสามหมื่นสี่พันนะ สี่กว่าๆด้วย แต่ไม่ถึงสามหมื่นห้าพัน ผมคำนวณมาแล้ว อันนี้ไม่นับกับได้ทองคืนนะ โอเค แค่นี้ละครับ